สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระ Galactic กันนะครับผมวันนี้เราก็มาถึงตอนที่ EP ที่ 4 นะครับผมวันนี้เราจะมาพูด เรื่องเกี่ยวกับ Imperial Ancillary Branches นะครับผม มันแปลตรงตัวก็คือประมาณว่า แผนกเสริมหรือส่วนเสริมสาขาเสริมของจักรวรรดินี่เองนะครับซึ่งรวมไปถึงสาขาต่างๆเช่น การวิจัยวิศวกรรม และโลจิสติกส์หรือการขนส่งคมนาคมนั่นเองนะครับผมหรือการก่อสร้างต่างๆสิ่งเหล่านี้สามารถ เทียบ กับตำแหน่งนายทหารของกองทัพบกหรือกองทัพเรือ ของ Imperial นะครับผมใน EP ที่ 2 EP ที่ 3 นะครับผม ที่เปรียบเทียบกันได้ ยกเว้นตำแหน่งแม่ทัพใหญ่หรือจอมทัพเนื่องจากแผนกเสริมนั้นไม่ได้มีตำแหน่งนี้มาควบคุมนะครับผม แล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นพวกยศตำแหน่งต่างๆของพวก แผนกส่วนเสริมของจักรวรรดินะครับผม ตำแหน่งแรก ยศสิบตรีนะครับผมก็จะเป็นสีเหลือง1ปุ่มนะครับผม ยศตำแหน่งถัดไป Junior Lieutenant ก็จะเป็นตำแหน่งสิบโท มีสีเหลือง2ปุ่มนะครับผม Two Lieutenant ยศสิบเอกก็จะมีทั้งหมด3ปุ่มเป็นสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองทั้งหมดเลย3ปุ่ม แล้วก็ Lieutenant หรือผู้หมวดร้อยตรีนะครับผม มี3ปุ่ม2ปุ่ม ทางซ้ายมือก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมและอีก1ปุ่มก็จะเป็นสีแดง Senior Lieutenant ก็จะเป็นยศร้อยโท จะมีทั้งหมด4ปุ่ม เป็น สีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับผม4ปุ่ม กัปตันหรือร้อยเอก ก็จะมีทั้งหมด4ปุ่มเหมือนกันครับผมแต่ว่า3ปุ่มทางซ้ายมือก็จะเป็นสีเหลืองและอีก1ปุ่มทางขวามือเป็นสีแดงนะครับผม ตำแหน่งถัดไป Major หรือ ผู้พันหรือพันตรีนะครับผมจะมีทั้งหมด5ปุ่ม เป็นสีเหลืองทั้งหมดเลย แล้วก็ ตำแหน่งถัดไปพันโทนะครับผมยศพันโทนี่ก็จะมี5ปุ่มเหมือนกัน ก็จะมีสีเหลือง4ปุ่ม ทางซ้ายมือแล้วก็ทางขวามืออีก1ปุ่มเป็นสีแดงนะครับผมตำแหน่งถัดไปพันเอกยศพันเอกก็จะมี5ปุ่มเหมือนกันนะครับผม3ปุ่มทางซ้ายมือเป็นสีเหลืองและอีก2ปุ่ม ทาง ขวามือนี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับผม ตำแหน่งถัดไปพันเอกพิเศษนะครับผมพันเอกพิเศษนี่ก็จะมี4ปุ่มทางซ้ายมือเป็นสีเหลืองแล้วก็ทางขวามือเป็น สีแดง2ปุ่มนะครับผม ตำแหน่งถัดไป พลจัตวานะครับผมตำแหน่งพลจัตวาก็จะมี ยศตำแหน่งทั้งหมด6ปุ่มด้วยกันนะครับผมก็จะมี3ปุ่มทางซ้ายมือเป็นสีเหลืองแล้วก็อีก3ปุ่มทางขวามือเป็นสีแดงนะครับผมตำแหน่งถัดไป พลตรีนะครับผมยศพลตรีก็จะมีสีเหลือง2ปุ่มและสีแดง4ปุ่มนะครับผม แล้วก็พลโท Lieutenant General ก็จะมีสีเหลือง1ปุ่ม แล้วก็สีแดง5ปุ่มนะครับผมตำแหน่งถัดไปก็จะเป็น General หรือพลเอกก็จะมี สีเหลือง6ปุ่มทั้งหมด และตำแหน่งสุดท้ายนะครับผม Director นะครับผม ตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับผม หรือที่เราเคยเห็นในเรื่อง Star Wars Rogue One นะครับผมก็จะมีทั้งหมด2แถวด้วยกัน2ชั้นด้วยกันนะครับผมขออภัยครับจะมีสีแดง6ปุ่มข้างบนแล้วก็ สีน้ำเงินหรือสีฟ้า6ปุ่มข้างล่างด้วยกันนะครับผม แล้วก็ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามของ วิดีโอคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้ยศตำแหน่งของจักรวรรดิ Galactic ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอาทิตย์หน้าก็จะมียศตำแหน่งของพวกหน่วยสืบราชการลับนะครับผมก็จะแบ่งเป็น2หน่วยสืบราชการลับนะครับ ก็จะมีทั้ง หน่วยสืบราชการลับของกองทัพบก แล้วก็หน่วยสืบราชการลับของกองทัพเรือนะครับผม ทั้ง2สาขานี้เลยนะครับ แต่เราจะลงทีละสาขาหรือลงแต่ละยศตำแหน่งแต่ละเหล่าทัพนะครับผม ตามที่เราเคยลงเอาไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ